สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลานะครับ มีรถกระบะนะครับ รถกระบะสวยๆนะ แคปเปิดได้ยกสูงโรงงานนะครับ มานำเสนออีกเช่นเคยนะครับ สมาชิกท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหา Ford Ranger ใช้งานอยู่นะครับ รีบมาจับจองคันนี้เลยนะ คันนี้นะครับ สีขาวสวยงามน็อตไม่ขยับน็อตไม่ติงอีกเช่นเคยนะครับอ้าวคันที่เราจะมานำเสนอกันวันนี้ก็คือนะครับ Ford Ranger นะครับ ตัว Hi-Rider นะ ยกสูงโรงงานนะครับ เครื่องยนต์ 2.2 นะครับ ปี 2015 นะครับ เกียร์ธรรมดา สีขาวสวยงามมาก ๆ เลย มาเดี๋ยวพาชมเลยนะครับ สมาชิกท่านใดนะที่กำลังมองหา Ford ใช้งานอยู่นะครับ มาเลยนะคันนี้นะครับด่วนๆเลยสีขาวสวยงามนะครับนี่นะ หน้าหลังเดิมๆน็อตไม่ขยับจริงๆ สีสวยมากๆเลยสีขาวนะครับ ยกสูงโรงงานนะ Ford Ranger นะครับคันนี้นะ ตัว Hi-Rider ยกสูงโรงงานนะครับนี่นะสภาพนะครับสวยมากจริงๆ ได้สีขาวด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ 6 สปีดด้วยนะเครื่องยนต์ 2.2 นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะดีเซล 2.2 นะครับ 6 สปีดอ้าวมา เดี๋ยวพาชมเลยนะครับ คัสซีใต้ท้องนะครับ สภาพเป็นยังไงมาดูกันสดๆอย่างนี้เลยนะ นี่นะครับสภาพใต้ท้องรถนะ คัสซีสวยมากเลยคันนี้นะครับไม่มีน้ำท่วมแน่นอนรับประกันเลยนะครับ สีสันสวยงามนะครับ สูงยาวอาดลาดเลยนะ ใหญ่เทอเลอร์เลย <laughs> นี่นะ แคปเปิดได้ด้วยนะครับนี่อ้าวมาขึ้นลงสะดวกสบายเลยนะครับ มาดูภายในกันเลยนะคันนี้นะครับอ้าว Ford Ranger Hi-Rider นะครับ นี่สภาพเดิมๆเลยนะเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้นะแอร์แบ็กคู่นะครับ แอร์แบ็กคู่เบรก ABS นะครับ กระจกไฟฟ้านะแอร์เย็นหนาวเลยเพลงเพราะมากๆเลยนะครับ เกียร์ 6 สปีดนะครับ เอาผู้ช่วยซูมเกียร์ให้หน่อยนะ นี่นะครับเป็นเกียร์ 6 สปีดนะ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ ภายในสะอาดสวยงาม แคปเปิดได้ยกสูงโรงงาน สีขาวสวยมากๆเลย เอานี่ดูนะพลาสติกนี่แผ่นบังแดดเนี่ยนะ ยังไม่แกะเลยนะครับนี่ดูนะสภาพนะครับ พลาสติกยังไม่แกะเลยจริงๆนะครับ สวยสุดๆจริงๆน็อตไม่ขยับสักตัวเลยคันนี้นะ รับประกันนะครับ รถพร้อมใช้งานเลยนะ สวยมากใครที่กำลังหาฟอร์ดใช้งานนะครับ ขอแนะนำเลยคันนี้แคปเปิดได้ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับ สีขาวสวยงามจริงๆเลยคันนี้นะครับนี่นะ นี่นะครับฟอร์ดตัว Hi-Rider นะครับนี่นะสังเกตง่ายๆนะครับ Ford Ranger ตัว Hi-Rider นะครับ ยกสูงโรงงานหน้าหลังเดิมๆจริงๆนะครับ เป็นรุ่น XLT นะ เครื่องยนต์ 2.2 นะครับ XLT นะ เกียร์ธรรมดานะครับ มาดูท้ายกันเลยนะ อ้าวนี่นะครับ สภาพท้ายนะครับ ดูกันเลย ดูสดๆกันอย่างนี้เลยนะครับ นี่ท้ายนะ ท้ายเดิมๆเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดจริงๆน็อตไม่ขยับสักตัวนะครับอ้าวนี่นะสภาพนะครับ เรารายงานกันทุกซอกทุกมุมนะครับนี่นะ มาดูฝั่งนี้เลยนะครับ นี่น็อตไม่ติงนะครับ รับประกันน็อตไม่ติง สีแต้มยังอยู่นะครับอ้าวเม็ดอาร์คอยู่ครบโรงงานเลย นะ กระบะแม็กไลเนอร์ไม่ได้เจาะด้วยนะครับ นี่กระบะสวยมากเลยนะมาดูลอนกระบะกันเลยนะครับ เดี๋ยวยกให้ดูกันแบบนี้เลยนะนี่นะครับ สภาพลอนกระบะสวยมากๆเลยนะครับ ลักษณะนี้ไม่มีการบรรทุกหนักแน่นอนนะครับ สภาพสด สุดๆจริงๆคันนี้นะนี่นะครับกันชนท้ายมีนะครับFord Ranger Hi-Rider ตัว XLT นะครับนี่ยกสูงโรงงานนะสีขาวสวยงามนะครับ มาดูภายในด้านนี้ด้วยนะครับ มีรอยลักยิ้มตรงนี้นิดนึงนะผู้ช่วยดูให้หน่อยนี่นะครับเรารายงานเราแจ้งกันอย่างนี้เลยนะนี่รอยลักยิ้มนะครับ ตำหนินะรอยลักยิ้มนิดนึงนะครับเราแจ้งเรารายงานกันอย่างนี้เลยเราไม่มีหมกเม็ดนะ มาดูสภาพภายในเลยนะครับ มา ดูกันต่อเลยนี่นะครับเพจเดิมนะนี่นะครับเพจนะครับแผ่นเพจเดิมโรงงานนะครับ สภาพภายในสะอาดสวยงามนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับแอร์เย็นหนาวแอร์แบ็คคู่นะคันนี้นะครับ แอร์แบ็คคู่เบรก ABS พวงมาลัยธรรมดานี่นะมาดูกันเลยนะครับเลขไมล์นะ เลขไมล์แท้ๆเอาซูมเลขไมล์ให้หน่อยนะครับนี่นะ เลขไมล์แท้ๆ30,000นะ เห็นไหมนี่นะ เลขไมล์30,000โลนะครับ เลขไมล์แท้ๆเลยนะครับ ไมล์น้อยมากเลยนะครับรถพร้อมใช้งานจริงๆนะมาเดี๋ยวจะติดเครื่องให้ดูด้วยนะครับ นี่ติดเครื่องแล้วนะครับ นี่นะ จะพาดูห้องเครื่องเดี๋ยวดูคัสซีให้ก่อนนะครับเช่นเคยนะ นี่นะครับเราจะพามุดดูคัสซีนะครับใต้ท้องรถอีกเช่นเคยนะดูทั้งสองฝั่งนะนี่นะครับสภาพนะครับคัสซีสวยมากนะครับ รับประกันไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะครับ รถคันนี้นะโอ้ใครได้ไปนี่คุ้มมากๆเอ้ยลืมพาดูนี่มา ลืมตรงนี้นะครับ เม็ดอาร์คขอบประตูนะครับเช่นเคยนะเราจะพลาดไม่ได้เลยขอโทษทีนะครับลืมแกะให้ดูมานี่นะครับสภาพเม็ดอาร์คนะเดิมโรงงานจริงๆนะครับ นี่นะอยู่ครบทุกเม็ดเลยจริงๆนะครับเราพาดูพาชมกันแบบนี้เลยนะ นี่นะครับรับประกันหายห่วงนะครับเดิมไม่เคยทำสีนะครับอ้าวนี่นะ เดี๋ยวสายไฟ นะครับประตูทุกบานนะสมาชิกของเรานะครับต้องแกะดูนะดูรถมือสองนะครับประตูกี่บานนะแกะดูได้เลยนะครับ เม็ดอาร์คต้องอยู่ครบนะอันนั้นรับประกันหายห่วงเลยนะมาดูห้องเครื่องนะครับ มันจะพาดูห้องเครื่องกันเลยนะครับ นี่สภาพห้องเครื่องยนต์นะครับมาตำแหน่งต่อไปนะครับน็อตฝากระโปรงอีกเช่นเคยนะนี่นะครับน็อตไม่ขยับนะสภาพแบบนี้หายห่วงนะครับนี่สังเกตง่ายๆเลยไม่มีร่องรอยนะครับไม่มีร่องรอยขยับไม่มีการถอดเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดจริงๆนะฝากระโปรงดูเลยนะครับนี่นับเรียงเม็ดได้เลยนะ นะครับซุ้มซอกแก้มนี้เสาเดิมนะครับเนี่ยซุ้มซอกแก้มเสาเดิมคานหน้าเดิมนะครับดูเลยนะน็อตไม่เคยถอดไม่เคยขยับสีแต้มหัวน็อตยังอยู่นะนี่นะ เดิมโรงงานจริงๆคันนี้รับประกันหายห่วงนะครับซุ้มซอกเสาคานเดิมนะครับ นะครับอันนี้ปั๊มเบรก ABS นะสังเกตง่ายๆนะครับเนี่ย นะครับนี่น็อตไม่เคยถอดจริงๆไม่เคยขยับน็อตไม่ตีงย้ำกันเลยนะ <laughs> น็อตไม่ตีงนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบฝากระโปรงเดิมนะครับ นี่นะครับนี่โลโก้นะเลยนี่ดูเลยนะโลโก้ฟอร์ดนะครับอยู่เดิมเลยนะอยู่ครบทุกเม็ดจริงๆมาดูนี่ติดเครื่องนะเสียงเครื่องเงียบมากๆเลยเดี๋ยวดึงแส้ให้ดูด้วยนะ นี่นะครับสภาพแส้เครื่องยนต์นี่ สดๆกันแบบนี้เลยนะควันอายไม่มีเลยจริงๆนะครับเครื่องดีมากๆช่วงล่างดีสุดๆเดี๋ยวจะพานะครับทดลองขับอีกเช่นเคยนะมานะครับไปกันเลยนะเดี๋ยวจะพาทดลองขับ อันนี้ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับแคปเปิดได้นะ ยกสูงโรงงานด้วยนะครับคันนี้ รถพร้อมมากๆนะครับ สีขาวสวยงามเลยนะ นี่นะครับ แอร์เย็นหนาวเลยนะคันนี้ ซูมเลขไมล์ให้อีกรอบนะครับ เลขไมล์น้อยมากเลยนะ30,000นะเลขไมล์34,000นะครับนะเลขไมล์แท้ๆนะคันนี้ นี่เกียร์6 speed นะครับสังเกตง่ายๆนะคันนี้เกียร์ธรรมดา6 speed นะครับเดี๋ยวพาทดลองขับกันเลย นี่พร้อมแล้วไปกันเลยนะครับอุ้ยนี่เครื่องดีมากเลย ฟ่องโด่งๆเลยนะนี่ <laughs> ฟ่องโด่งเลยนะเนี่ยฟ่องโด่งๆเลยดีดยาวๆเลยนะ เครื่องดีมากเลยนะครับ นี่นะครับเครื่องช่วงล่างดีมากๆเลย โอ้รถพร้อมมากพร้อมสุดๆจริงๆคันนี้นะ สูงยาวเทอะเลอเลยนะยาวใหญ่อาดลาดเลยคันนี้ใครชอบนะครับกระบะ ยกสูงแคปเปิดได้สีขาวสวยงามนะครับ สูงยาวอาดลาดเลยคันนี้ สวยมากนะครับใครที่เป็นสาวกฟอร์ดนะครับเครื่องดีจริงๆคันนี้ โอ้นี่โดดโหยงๆเลยนะเนี่ย เครื่องดีมากจริง รถเหมือนไม่ค่อยได้ใช้งานเลยนะไมล์น้อยมากครับใครได้คันนี้ไปคุ้มสุดๆจริง Ford Ranger นะครับตัว Hi-Rider นะปี 2015 นะครับคันนี้นะเครื่องยนต์ 2.2 เกียร์ธรรมดานะครับนี่มา เราทดลองขับกันแบบนี้เลยนะทดลองขับกันให้ดูแบบนี้เลยสดๆนะครับ นี่เป็นเกียร์6 speed นะครับนี่เดี๋ยวถอยหลังให้ดูด้วยนะ นี่รถพร้อมมากเลยรถสวยด้วยสีขาวนะครับนี่มา เราทดลองขับกันแบบนี้เลยนะพาลองขับกันอย่างนี้เลย รายงานกันทุกซอกทุกมุมนะครับ มา เราไม่มีหมกเม็ดนะรถของเรานะครับพาชม ให้ละเอียดมากที่สุดนะครับ อยากให้สมาชิกเราได้เห็นข้อมูลนะครับ ให้ได้มากที่สุดจริงๆนะ ราคาน่ารักด้วยคันนี้นะครับอ้าวมานะ นะครับมากันแล้วนะสมาชิกท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถกระบะยกสูงโรงงานแคปเปิดได้นะครับขอแนะนำเลยคันนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่ง Ford Ranger ตัว Hi-Rider นะครับยกสูงโรงงานเครื่องยนต์ 2.2 เกียร์ธรรมดานะครับปี 2015 นะครับ ใครที่ดูแล้วชอบนะครับ โทรมาสอบถามได้เลยนะที่เบอร์ 0956698777 นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ 0956698777 นะครับ หรือท่านใดสะดวกมาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลยนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดเรามีรถไปรับที่บขสนะครับ นั่งเครื่องบินมาเราไปรับที่สนามบิน ขับรถมาเองร้านเราติดถนนใหญ่สังเกตง่ายนะครับ จ่าอ๊อฟศิลานำรถสวยๆคุณภาพดีราคาถูกมานำเสนออีกเช่นเคยขอบคุณมากครับ